โอ้โหย้ำมาตั้งนานนะฮะ กัดแล้วครับ แล้วก็วิ่งนะปล่อยแม่งหยุดไปก่อนดีกว่าไหม กลัวพลาดนะ ถ้าใจร้อนก็วิทย์ได้เลยนะฮะเนี่ย วิทย์เลยดีกว่าใจร้อนเนี่ย เข้า เข้าพง โอ้โห เฮ้ย โอ้โห นั่นไง เข้า ในต่อนะ โอ้ผมต้องลงน้ำแล้วล่ะครับถ้าอย่างนี้ ใหญ่ด้วย ไม่รู้อยู่หรือเปล่า แต่ว่า โอ้โห เข้าลึกด้วยแล้ว นี่ครับ ปลาคุดไปแล้ว โอเค เดี๋ยว ผมคงต้องลงน้ำแล้วงานเนี้ย ปลาคุดนะ นี่แหละครับผลของการส่งนานนะ ไปครับ ลึกก็ต้องลงนะ ปลาเจ้ากรรมมันไม่ออกนะครับ ออกไหม โอ้ย ออกไหม โอ้น้ำก็แค่เอวนะ โอ้ ไม่งั้นก็หลุดไปแล้วนะครับ ไม่งั้นก็หลุดไปแล้วมั้งครับ เดี๋ยวขออนุญาต วางคันเบ็ดก่อน นะครับ ใหญ่ แต่ไม่รู้ใหญ่แค่ไหน โอ้ไม่เคยเข้ามาด้วย อุ้ย ลึก โอ้ยกล้อง เอากล้องมาด้วย นะ อุ้ยกล้องจมน้ำ เดี๋ยวงานเข้าอีก ส่งนาน ผมว่าหลุดแล้วนะ ไม่น่าอยู่ครับ ไม่น่าอยู่ ส่ง ส่งนานปลาวิ่งเข้าบ่อ เข้ารัง นะครับ โอ้ยยังหาช็อกโกแลตไม่เจอเลย ช็อกโกแลตอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยลึกครับ หาช็อกโกแลตไม่เจอ อ๋อเป็นรังมันนี่เอง โอ้ ถึงว่าโอ้ ช่อนยังอยู่นะครับ เห็นไหม ช่อนยังอยู่ ถึงว่าทำไม ปลาชุมแล้วมันเป็นท่อแล้วก็ รกมากเลยนะครับ โอ้โห นี่ผมลงทุน เปียกซกขนาดนี้เลยนะครับโอ้โหครั้งแรกเลยนะครับ ที่ ตาม ว่ายน้ำตามลงมาเอาปลาถึง ในบ่อนะ โอ้โห ไซส์นี้ก็ น่าจะแปดขีดนะครับตัวนี้ โอ้โห เราจะได้รู้ความลึกของบ่อนะฮะโอเค แม่ เนื่องจากปลา เข้าไปคุดนะฮะคุดอยู่ที่ เออ พันอยู่กับพวก กอผักตบนะครับผมโอ้โห ตอนกัด ตอนกัดก็คือลืมกดชัตเตอร์อีกนะครับ แต่ตอนว่ายน้ำไปเอานี่ชัดเจนนะครับ ครับผม โอ้โห กล้องเกิ้งลงน้ำไปด้วยเลยนะครับผม โกโปรเขาบอกว่าการน้ำสามสิบเมตรอย่าไปเชื่อนะลงน้ำแค่ตาตุ่มก็น้ำเข้าแล้วครับ ผมก็เลย อุ้ยกิบง้างเลยครับ เฮ็ดเคง้างเพราะอะไร โดนยาหานั่นเองนะ อืม โอ้โห ปลาแข็งแรงมากเลยนะครับ ปลาค่อนข้างจะแข็งแรงมากเลย ดุกดิก สีเลมอนอีกแล้วครับผม เยี่ยมครับ